ตอนที่หนึ่ง เมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งที่งอกออกมาจากก้นบึ้งของชีวิต เริ่มจากการจากไปของเธอ โรงงานอุตสาหกรรมฮันซองคือที่ทำงานแรกของฉัน ที่แห่งนี้เป็นทั้งที่ทำงานและบ้านของฉันในวัย สิบห้า ปี ฉันนั่งรถบัสจากเมืองชองอึบ จังหวัดชอราเหนือไปถึงย่านทัมชิมนีในกรุงโซลในยามเย็น สติของฉันเรือนหายเพราะเมารถจากการนั่งรถบัสครั้งแรกในชีวิต พวกเด็กสาวที่เพิ่งจบจากโรงเรียนมัธยมต้นต่างกรูกันลงจากรถ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเด็กสาวพวกนี้จะได้ชื่อว่าเป็นสาวโรงงาน พวกเธอถูกนำทางโดยใครบางคน และพากันเดินเท้าเข้าไปยังอาคารที่ไม่คุ้นเคย ชั้นทั้งชั้นในอาคารนี้ถูกใช้เป็นหอพัก สองฝั่งทางเดินแคบๆ มีห้องเรียงรายสิบห้อง สายตาของเด็กสาวที่มองหาห้องพักของตัวเอง และสำรวจตรงโน้นตรงนี้ มีทั้งความวิตกกังวล และความคาดหวัง เมื่อเข้าไปในห้อง ภาพที่เห็นคือเตียงเหล็กสามชั้น วางไว้เนืองแน่นฉันแค่เรียกว่าเตียงให้ฟังดูดีเท่านั้น เพราะการเอนหลังนอนบนไม้กระดานที่เอามาต่อๆกันแบบนี้ ก็ไม่ต่างกับการนอนบนพื้นแข็งๆนักหรอก เตียงมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดสิบ เมตร และยาว หนึ่งจุดแปดสิบ เมตร โดยประมาณ เมื่อนั่งบนเตียง หัวก็เกือบจะชนกับชั้นบน เพราะแต่ละชั้นอยู่ห่างกันไม่ถึง แปดสิบ เซนติเมตร นี่คือพื้นที่ที่เราแต่ละคนได้รับ แต่ละห้องมีเตียงเหล็กสามชั้นจำนวน สิบสอง เตียง ทันทีที่เด็กสาว สามสิบหก คนเข้าไปในห้องขนาดเล็กคล้ายแคปซูล ห้องก็แน่นจนไม่มีที่ให้ขยับเท้า เด็กสาวพวกนี้ต้องใช้ชีวิตราวกับไก่ที่ถูกขังอยู่ในเล้า ไม่ว่าจะถูกใจหรือไม่ก็ตาม ช่างเป็นภาพที่ไม่คุ้นเคยเอาเสียเลยฉันวางถุงเสื้อผ้าไว้บนเตียง ก่อนมาที่นี่ก็คิดว่าจะมีของใช้จำเป็นเตรียมไว้ให้แล้ว แต่พวกเรากลับต้องหาผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว รวมทั้งอุปกรณ์ล้างหน้าอย่างกะละมัง สบู่ แปรงสีฟัน และยาสีฟันกันเอง สิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดคือผ้าห่ม แม้ว่าทั้งห้องจะเปิดเครื่องทำความร้อนได้แต่หากไม่มีผ้าห่มก็ไม่อาจทนต่ออากาศเย็นยะเยือกเมื่อย่างเข้าฤดูหนาวในเดือนธันวาคมได้อยู่ดี ฉันไม่มีแม้แต่หมอน จึงต้องเอาเสื้อผ้าวางซ้อนกันหลายๆชั้นเพื่อหนุนนอน นี่เป็นคืนแรกที่จากบ้านเกิดมาลำพัง ฉันทั้งแปลกที่และกลัวจนนอนไม่หลับ ทั้งยังคิดถึงแม่มาก ตั้งแต่เด็กแล้วที่ฉันเอาแต่ร้องไห้หากไม่เห็นแม่อยู่ใกล้ๆ กว่าจะหยุดร้องไห้ได้ก็หลังจากที่รู้ว่าแม่แค่ไปทำงานอยู่ในทุ่ง ไม่อยากเชื่อเลยว่าคืนนี้ไม่มีแม่ข้างกาย มันน่ากลัวได้ขนาดนี้ แต่ถึงจะกลัว ฉันก็กลับไปที่บ้านเกิดไม่ได้แล้ว ฉันได้ยินเสียงนอนกัดฟันและเสียงกรนจากหลายทิศทาง คนพวกนี้คงจะเหนื่อยกันมาก ยิ่งดึกอากาศเย็นก็ยิ่งฝังลึกลงทั่วร่าง ในขณะที่อดทนกับค่ำคืนอันยาวนานในสภาพไม่ต่างจากเด็กทารกผู้ห่อตัวในผ้าห่มแน่น ฉันรู้สึกขุ่นเคืองพ่อแม่และสงสัยว่าพวกท่านจะให้กำเนิดฉันมาทำไม หากต้องมาใช้ชีวิตแบบนี้ ทุกครั้งที่ตื่นมาเพราะความหนาว ฉันจะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในโลก วันรุ่งขึ้น ฉันรีบไปซื้อยาสีฟันและแปรงสีฟัน ในมือมีเงินเพียง เจ็ดพัน วอนเท่านั้น อย่าว่าแต่จะซื้อผ้าห่มกับหมอนเลย ยังซื้อกะละมังล้างหน้าไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่กี่วันก่อนจะได้รับเงินเดือนเดือนแรก ก็มีคนมาหาฉันที่โรงงาน เป็นพี่สาวและพี่ชายของฉันเอง ทั้งคู่เข้ามาลำบากในกรุงโซลในวัยที่เด็กกว่าฉัน ทันทีที่เห็นกัน ทั้งคู่ก็ดึงฉันเข้าไปกอด พวกเขาได้ข่าวว่าฉันมาอยู่ที่โรงงานเสื้อเชิ้ตใกล้โรงละครซังมีในย่านทัมชิมนี จึงออกมาตามหาทั่วทั้งละแวกนี้ทุกวันหยุด พวกเขาหลั่งน้ำตาพลางขอโทษที่เพิ่งจะหาฉันเจอเอาป่านนี้ เมื่อครั้งยังอยู่ชนบท ฉันไม่ค่อยได้เจอพี่สาวกับพี่ชาย เมื่อได้เจอพวกเขาทั้งสองจึงร้องไห้โฮด้วยความยินดี พี่ชายของฉันเป็นคนไม่ค่อยพูด แม้จะอยู่ด้วยกันทั้งวัน ตาคู่โตของเขาเริ่มแดงและมีน้ำตาคลอ ฉันเพิ่งรู้สึกตอนนั้นเองว่าการมีพี่น้องเป็นเรื่องดีขนาดนี้ วันนั้นฉันทั้งมีความสุข รู้สึกขอบคุณและดีใจเอามากๆ ทั้งยังคิดว่าพี่สาวและพี่ชายที่จากบ้านมาทำงานก่อน คือคนที่เท่ที่สุดในโลก ครั้งแรกที่ไปโรงงาน ฉันตัวงอด้วยความหวาดกลัว เพราะใจยังไม่สู้พอ พวกผู้ใหญ่ในชนบทกล่าวไว้ว่า หากเผลอหลับในกรุงโซล แม้แต่ขันเงินของขอทานก็ยังหายได้ ก่อนที่จะมาที่นี่ ฉันเชื่อคำพูดนี้หมดใจ เวลาไปไหนมาไหน จึงเอาแต่เบิกตาโพลงด้วยความประหม่า ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ยอมให้อะไรถูกขโมยไป โดยเฉพาะเงินที่มีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใด นี่คือหนึ่งในความมุ่งมั่นเพื่อความอยู่รอดของฉัน แต่คงไม่ใช่ฉันคนเดียวที่คิดแบบนี้ เด็กสาวโรงงานทุกคนที่นี่ก็น่าจะคิดไม่ต่างกัน การได้พบพี่สาวและพี่ชายในช่วงเวลาที่สภาพจิตใจไม่มั่นคงเช่นนี้ จึงทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้รับการช่วยชีวิต อยากได้อะไรไหม ซื้อผ้าห่ม หมอน แล้วก็กะละมังล้างหน้าให้ฉันหน่อยสิพี่ ทันทีที่ได้ยินสิ่งที่ฉันขอ พี่สาวก็จ้องมองมาทั้งน้ำตาเอ่อ และกล่าวขอโทษที่ไม่ได้มาหาให้เร็วกว่านี้ เมื่อได้เห็นน้ำตาของพี่ ฉันเองก็น้ำตาไหลออกมาเหมือนกัน พี่สาวไม่อาจควบคุมอารมณ์ได้ เพราะสงสารที่ฉันต้องอดทนกับความหนาวโดยไม่มีผ้าห่ม หลังมาอยู่ในกรุงโซลได้เกือบหนึ่งเดือน คืนนั้นเป็นคืนแรกที่ฉันได้ห่มผ้าแล้วนอนหลับสนิท ฉันทั้งเหน็ดเหนื่อยและนอนไม่พอ เพราะต้องตื่นตั้งแต่รุ่งสางเพื่อไปทำงานทั้งวัน ตกกลางคืนยังต้องไปเข้าเรียน กว่าจะได้นอนก็เลยเที่ยงคืนเข้าไปแล้ว คืนนั้นจึงเป็นคืนแรกในชีวิตสาวโรงงาน ที่ฉันได้หลับสนิทโดยไม่ได้ยินเสียงใครนอนกรนหรือกัดฟันอีกต่อไป เพราะผ้าห่มที่พี่ๆทั้งสองซื้อให้คือโล่คุ้มกันชั้นดี ช่วงแรกฉันลำบากมาก แต่ก็ปรับตัวได้ดีพอสมควร เพราะมีพี่สาวกับพี่ชายอยู่ใกล้ๆ ไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นๆ ความเป็นอยู่ในโรงงานของฉันจึงถือว่าค่อนข้างดี ถึงแม้ตอนนั้นจะได้เงินเดือนแค่ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น วอน ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่โรงงานฮันซองก็ไม่ใช่บริษัทที่ฉันเข้ามาเพื่อหาเงิน บริษัทนี้ส่งพวกเด็กผู้หญิงยากจนที่อยากเรียนต่ออย่างฉันให้เข้าเรียนในโรงเรียนภาคค่ำจึงไม่มีการทำงานล่วงเวลา แม้งานโรงงานครั้งแรกจะไม่ง่าย แต่ก็ไม่ได้ลำบากเจียนตาย เพราะการทำงานทำให้ฉันมีหอพักและอาหาร แถมยังได้ไปโรงเรียน ซึ่งสำหรับฉันแล้ว การได้ไปโรงเรียนคือสิ่งที่สำคัญที่สุด งานที่โรงงานเริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้าและเลิกตอน ห้าโมงเย็น หากจะเริ่มทำงานตอน แปดโมงเช้า อย่างน้อยก็ต้องตื่นมาล้างหน้าล้างตาก่อน หนึ่งชั่วโมง ถึงจะทันกินอาหารเช้า ห้องน้ำช่วงเช้าและเย็นคือสนามรบ คนงานราว สามร้อย คนต้องต่อกันใช้ก๊อกน้ำที่มีไม่กี่อัน แล้วล้างหน้าอย่างรวดเร็ว หากขยันหน่อยจะตื่นเร็วขึ้นเพื่อไปล้างหน้าและกินอาหารเช้าอย่างสบายใจก็ได้ แต่ทุกคนที่นี่นอนไม่พอ จึงเลือกตื่นช้าหน่อยแล้วค่อยวิ่งไปห้องอาบน้ำเพื่อให้ไม่ไปเข้างานสาย ห้องอาบน้ำจึงไม่ต่างอะไรจากสถานที่แห่งความสับสนอลหม่าน โรงเรียนเริ่มสอนหกโมงเย็น ฉันเลิกงานตอนห้าโมงเย็น จึงดูเหมือนมีเวลาเหลือเฟือหนึ่งชั่วโมง แต่การเดินทางจากโรงงานไปโรงเรียนใช้เวลากว่า สามสิบ นาที อีกทั้งเมื่อเลิกงาน หัวและเสื้อผ้าของฉันจะเต็มไปด้วยละอองฝุ่น เนื่องจากทำงานกับกองผ้า หากจะปัดเสื้อผ้า อาบน้ำ จัดกระเป๋า และกินอาหารเย็นแบบง่ายๆ ก็ต้องทำให้เสร็จภายใน ยี่สิบ นาที ดังนั้นเมื่อถึงเวลาแห่งความหวังอันยิ่งใหญ่ตอน ห้าโมงเย็น พวกเด็กสาวจะรีบแจ้นสุดกำลังไปที่ห้องอาบน้ำ โรงอาหาร และหอพัก เมื่อมองย้อนกลับไป แม้นี่คือฉากที่น่าเศร้า แต่ตอนนั้นช่างสนุกสนานเหลือเกิน เวลาล่วงเลยมาถึงปลายฤดูหนาวปีต่อมา รถบัสที่จะไปส่งพวกเราที่โรงเรียนมาจอดเรียงแถวอยู่หน้าโรงงานในเวลาห้าโมงครึ่งตามปกติ วันนั้นฉันขึ้นรถเร็วกว่าทุกวัน ด้วยเหตุผลบางอย่าง เพื่อนๆกำลังวิ่งมาขึ้นรถ ชุดที่มีชายกระโปรงหนักๆพริ้วสะบัด ฉันใช้ชายแขนเสื้อเช็ดไอน้ำที่หน้าต่างรถแล้วมองพวกเธอชัดๆ ยองซุก นามสมมุติ เพื่อนสนิทที่สุดของฉันกำลังวิ่งหน้าตั้งมาพร้อมกับอะไรบางอย่างในมือ ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าเป็นนมกับขนมแบกซอกี ขนมชนิดหนึ่งของเกาหลีทำจากแป้งข้าวเจ้า น้ำและน้ำตาล ลักษณะเหมือนขนมปุยฝ้ายที่มีเนื้อแน่น ยองซุกชอบขนมแบกซอกีที่ขาวราวกับหิมะ วันนั้นเธอน่าจะไม่ได้กินมื้อเย็น เพราะเลิกงานช้า หรือไม่ก็รอคิวอาบน้ำนาน แต่เพื่อนของฉันคนนี้ก็ยังอยากไปโรงเรียนมากกว่ากินข้าว พวกเราสาวโรงงานรักการไปโรงเรียนมาก ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรียนเก่ง หรือเรียนไม่ได้เรื่องก็ตาม ยองซุกขึ้นรถมาพลางหอบหายใจ เธอส่งสายตาทักทายฉันที่นั่งอยู่ข้างหน้า แล้วรีบเดินไปข้างหลัง เด็กสาวโรงงานยองซุกไม่ได้ลงจากรถในวันนั้น ตอนที่รถมาถึงโรงเรียน ยองซุกก็หมดลมหายใจไปแล้ว เธอรีบกินขนมแบกซอกีจนขนมชิ้นหนึ่งไปอุดหลอดลมเข้า ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่รู้ว่าหากมีอะไรติดคอต้องเข้ากอดจากทางด้านหลัง แล้วกระทุ้งกระบังลมเพื่อให้สิ่งนั้นกระเด็นออกมา แต่ในสมัยนั้นเรายังไม่มีความรู้เรื่องนี้ ท้ายรถมีเสียงเอะอะโวยวาย จนฉันได้รู้ว่าเป็นเสียงร้องไห้ของเพื่อนๆ และแล้วร่างของยองซุกเพื่อนของฉันก็ไร้ลมหายใจโดยไม่ได้รับการปฐมพยาบาล ยองซุก ฉันและเพื่อนบางคนที่นี่ไม่ต่างอะไรจากคนในครอบครัวเดียวกัน พวกเราจากบ้านเกิดมายังที่นี่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะมีชีวิตต่อ เราจึงเป็นเหมือนครอบครัวของกันและกัน ฐานะทางบ้านก็คล้ายๆกัน แม้บ้านของยองซุกจะลำบากกว่าใครเพื่อน แต่เธอก็ยังร่าเริงและไม่เผยความหม่นหมองให้เห็น ทั้งยังเรียนเก่งกว่าพวกเราทุกคน แต่สุดท้ายขนมแบกซอนกีที่เธอกินเข้าไปเต็มปากบนรถ เพราะไม่มีเวลากินข้าวก็พรากชีวิตของเธอไป เด็กสาวคนนี้อยากทำอะไรหลายต่อหลายอย่าง เธอคงอยากมีชีวิตยืนยาว ตอนรู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว คงจะรู้สึกไม่ยุติธรรมเอามากๆเลยทีเดียว วันนั้นเป็นวันที่น้ำตาท่วมโรงเรียน คุณครูหลายคนร้องไห้อย่างเศร้าสร้อย และไม่แม้แต่จะบอกให้นักเรียนหยิบหนังสือออกมา ครูประจำชั้นวัย สี่สิบ ปี อายุเท่าๆกับพ่อของพวกเรา การได้เห็นลูกศิษย์อย่างพวกเรามาโรงเรียนตอนเย็นหลังจากเสร็จงานที่ต้องตื่นมาทำตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง ทำให้ครูปวดใจอยู่เสมอ ครูจึงไม่เคยโกรธที่พวกเราง่วงนอนในเวลาเรียนเลยสักครั้ง แถมยังลังเลด้วยว่าจะปลุกให้ตื่นหรือปล่อยให้นอนพักต่อไปดี บางครั้งที่ปลุกก็จะมากระซิบเบาๆว่าให้ไปล้างหน้า ด้วยกลัวว่าเด็กนักเรียนจะเสียใจ เพราะอยู่ในวัยที่กำลังอ่อนไหว อาจเป็นเพราะเขาเป็นครูที่เอาใจใส่นักเรียนเอามากๆ ในวันที่ยองซุกจากไปจึงร้องไห้ไม่หยุด ยิ่งพวกเราเห็นครูร้องไห้ก็ยิ่งปวดใจ และหยุดร้องไห้ไม่ได้ตามไปด้วย หลังจากเธอจากไป ฉันยังคงทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต เพื่อนสนิทที่สุดจากไปทั้งคน แต่ฉันยังคงก้มหน้าก้มตาทำงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ระบบอัตโนมัติของโรงงานทำให้ไม่อาจใจลอยได้ เพราะเพื่อนคนอื่นๆจะได้รับผลกระทบไปด้วย ฉันจึงจำเป็นต้องตั้งสติให้มั่นอยู่เสมอ เมื่อทำงานตามความเร็วของระบบอัตโนมัติในโรงงานไปเรื่อยๆ ความตายของยองซุกที่มาหาฉันถึงในฝันก็ดูห่างไกลออกไปโดยปริยาย เด็กสาวโรงงานไม่มีแม้แต่เวลาจะเศร้า เรื่องนี้ยิ่งทำให้ฉันปวดใจเหลือเกิน แต่เมื่อถึงเวลาห้าโมงเย็นหลังเลิกงาน ฉันจะรู้สึกว่ายองซุกมาหาพวกเราอยู่เสมอ น้ำตาของฉันไม่หยุดไหลทั้งตอนขึ้นรถไปโรงเรียนและตอนนั่งเรียนในห้อง ความคับแค้นใจที่คิดว่า เธอไม่ได้เกิดมาบนโลกเพื่อจะมีชีวิตและตายจากไปแบบนี้นะ ก่อตัวในใจมากขึ้นเรื่อยๆ และจู่ๆฉันก็คิดถึงเวลาพักเที่ยงวันหนึ่งที่ได้อยู่กับยองซุก พวกเรามักจะวิ่งแจ้นไปที่โรงอาหารในเวลาพักเที่ยง เพราะถ้าไปถึงก่อนก็จะได้กินกับข้าวที่อยากกิน และได้นั่งกินในที่ดีๆด้วย ฉันกับยองซุกยืนจับมือกันอยู่หน้าช่องรับอาหาร พอเรายื่นถาดอาหารสแตนเลสออกไป พร้อมลมหายใจเหนื่อยหอบ คุณป้าในโรงอาหารก็จะตักข้าว น้ำซุป และกับข้าวให้ มีโอเด้งด้วย โอเด้ง ยองซุกตบหลังฉันด้วยความตื่นเต้น คุณป้าคะ ขอโอเด้งหนูเยอะๆนะคะ เธอและฉันถือถาดอาหารที่ใส่โอเด้งจนพูน แล้วเดินไปนั่งที่โต๊ะ ซึ่งอยู่ใกล้ประตูเข้าออกมากที่สุด เราแค่ได้โอเด้งที่ชอบเพิ่มขึ้นแค่นิดหน่อย ก็ดีใจราวกับจะบินได้ พวกเราไปนั่งข้างประตู เพราะจะได้รีบกินมื้อกลางวัน แล้วมีเวลาไปนอนพักสายตาสักงีบ วันนี้เป็นวันที่โชคดี เรามีความสุขที่ได้โอเด้งเพิ่มคนละไม่กี่ชิ้น และได้มีเวลาพักอีกเดี๋ยว นั่นเพราะเราไม่รู้จักอาหารที่อร่อยกว่านั้น ไม่รู้จักชีวิตที่มีเวลาพักผ่อนเหลือเฟือกว่านั้น และไม่รู้ด้วยว่านี่จะเป็นวันสุดท้ายที่ได้ใช้เวลาร่วมกัน ฉันหลับไม่สนิทตั้งแต่เธอจากไป ได้แต่นอนพลิกตัวบนที่นอนจนฟ้าเกือบสาง เมื่อได้ยินเสียงระฆังดังมาจากโบสถ์ใกล้ๆหอพัก ก็จะตื่นขึ้นมาราวกับคนไม่มีสติ แล้วตรงไปที่โบสถ์ น้ำตาของฉันไหลออกมาโดยไม่ทันตั้งตัว ในขณะที่พรึมพรำร้องเพลงสรรเสริญที่ไม่รู้จัก ฉันร้องไห้ไม่หยุดจนจบการนมัสการตอนเช้ามืด เฝ้าร้องคร่ำครวญในใจ และตั้งคำถามว่าเหตุใดพระเจ้าจึงมอบบททดสอบให้กับพวกเรา เหตุใดพระเจ้าถึงทำให้เด็กหญิงที่น่าสงสารต้องลำบากขนาดนี้ หัวใจสงบลงเมื่อฉันเหนื่อยล้าจากความเจ็บปวด ในเวลานั้นเองที่หัวใจส่งเสียงบอกว่า ต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ แล้วฉันก็ตัดสินใจจะออกจากโรงงานทันที ถึงมันจะเลือนรางมากว่าต่อไปจะใช้ชีวิตอย่างไร แต่เหตุผลที่ฉันตัดสินใจจะจากไปนั้นชัดเจน ฉันไม่ใช่คนที่เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตแบบนี้ ฉันอยากแสดงโลกที่ดีกว่านี้ให้ยองซุกเห็น เพื่อนผู้จากไปอย่างรวดเร็ว และเหลือทิ้งไว้เพียงความเสียดาย วันที่ออกจากโรงงาน ฉันฝังยองซุกไว้ในหัวใจ และตั้งมั่นเด็ดเดี่ยวว่าจากนี้จะใช้ชีวิตในส่วนของเธอด้วย แม้กระทั่งตอนนี้ที่ผ่านมาแล้วหลายสิบปี ฉันก็ยังคิดถึงยองซุก จากนั้นใบหน้าของเพื่อนๆที่โรงงานอุตสาหกรรมฮันซอง ซึ่งฉันจำชื่อได้เลือนราง ก็จะผุดขึ้นมาอย่างฉับพลัน ถึงจะเหนื่อยล้า แต่เมื่อคิดถึงเพื่อนๆพวกนั้นก็จะมีพลังขึ้นมา เพราะฉันต้องใช้ชีวิตเพื่อพวกเธอด้วย ไม่มีใครสั่งให้ทำแบบนี้ แต่ฉันก็บอกตัวเองว่าต้องใช้ชีวิตให้ดีราวกับเป็นตัวแทนของเพื่อนๆที่ทำงานในโรงงานแห่งนั้น เพราะนี่คือเมล็ดพันธุ์ล้ำค่าที่ฉันตระหนักรู้จากการจากไปของเพื่อนที่รักที่สุดในวันที่อยู่ในจุดต่ำสุดของชีวิต แม้พวกเราทุกคนจะยากจนข้นแค้น แต่ฉันจะทำให้สำเร็จเอง ฉันจะแสดงให้โลกเห็นให้ได้ว่าพวกเราก็สามารถทำได้ทุกอย่างและสามารถเป็นได้ทุกอย่าง